สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูของสะสมนักกอล์ฟฉบับที่บ้านนะคะ ก็จะมีพวกเป็นเนี่ยค่ะ เป็นลูกกอล์ฟนาฬิกา แล้วก็เป็นตัวตีกอล์ฟ เป็นไม้กอล์ฟ เป็นอะไรพวกนี้ค่ะ จะเกี่ยวกับกอล์ฟทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นของสะสมค่ะ ของนักกอล์ฟฉบับที่บ้านนะคะ คุณสามีที่บ้านตีกอล์ฟสัปดาห์ละสามวันค่ะ นะคะกอล์ฟนี่ค่ะเขารักเป็นชีวิตจิตใจก็คือกอล์ฟนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูของสะสมชนิดต่างอื่นๆอีกนะค่ะ ของสะสมอีกชิ้นหนึ่งก็คือผ้าผืนนี้ค่ะ ที่มาของโค้ชโจสาสามีเราค่ะ สมัครเป็นอาสาสมัครไปสอนกอล์ฟให้ให้กับนักเรียนค่ะที่ high school ซึ่งเขาเคยเรียนสมัยที่เป็นเด็กๆนะคะ การที่จะสมัครมาเป็นอาสาสมัครหรือภาษาอังกฤษก็คือ volunteer นี่ก็คือจะต้องมีการทำเช็คประวัติอาชญากรรมก่อนนะคะ ถ้าประวัติอาชญากรรมคุณติดแบ็คลิสต์คุณก็ไม่สามารถที่จะเป็นอาสาสมัครของที่นี่ได้นะคะค่ะ อันนี้เป็นถุงกอล์ฟนะคะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆ สมัยวัยรุ่นที่สามีเราตีกอล์ฟนะคะ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ที่สอนเด็กนักเรียนที่ high school ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นลูกกอล์ฟนะคะ ทั้งหมดที่สามีเราสะสมค่ะ มีจำนวนมากมาย สองตะกร้าเต็มๆค่ะ กับอีกสองถุง อันนี้ถุงแรกนะคะ แล้วก็อีกถุงหนึ่ง รูปมันอาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะมันอยู่ในตู้ แล้วก็ตู้มันแสงมันไม่ดีเนี่ยค่ะ ของสะสมของคุณสามีของเราก็คือพวกนี้ค่ะ ซึ่งเราไม่สามารถ มันเบลอนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถนับจำนวนได้เลยค่ะ เนื่องจากมันเยอะมากค่ะ อันนี้คือของสะสมของสามีเราค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นรถเขาเรียกอะไรอ่ะ นี่เลยค่ะ เขาเรียก golf cart นะคะ ก็เป็นรถสำหรับตีกอล์ฟของของเขานะคะ อันนี้เป็นใช้รีโมทนะคะ ก็คือมีรีโมทคอนโทรลในการให้รถมันขับเคลื่อนไปข้างหน้าหรือถอยหลัง ถอยหลังไม่ใช่ถอยหลัง ถอยหลังนะคะ ที่นี่ส่วนมากเขาจะไม่ใช้แคดดี้เหมือนที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าณตอนนี้เขาใช้รีโมทในการส่วนมากอะค่ะ แต่ยังไม่ทุกคนนะคะ ส่วนมากจะใช้รถตัวที่เป็นรีโมทเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู มันก็จะมีโปรแกรมเนี่ยนะคะ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ได้เปิดเครื่องมันอาจจะเห็นไม่ชัดเนี่ยค่ะ มันก็จะมีโปรแกรมเดินหน้าถอยหลังอะไรพวกนี้เกี่ยวกับกับกอล์ฟอะค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูเกี่ยวสิ่งต่างๆเกี่ยวกับกอล์ฟต่อไปนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นของสะสมของสามีเราอีกอันหนึ่ง ซึ่งเป็นรูปคนตีกอล์ฟนะคะ อยู่หน้าบ้าน เอ้ย โทษทีค่ะ อยู่หลังบ้านค่ะ ค่ะ บ้านเราติดกับสนามกอล์ฟนะคะ ติดกับสนามกอล์ฟหลุมที่สิบห้า แต่วันนี้ยังเงียบยังไม่ค่อยมีนักกอล์ฟมาตีกอล์ฟเท่าไหร่เลยค่ะ ปกติแล้วถ้ากลางวันถ้าอากาศดีๆนะคะ ก็จะมีนักกอล์ฟมาตีมากมายค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศสนามกอล์ฟข้างบ้านเรานะคะ อันนี้ถ่ายให้ดูคร่าวๆค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศสนามกอล์ฟค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มีนักกอล์ฟนะคะ มาตีกอล์ฟ อันนี้เป็นนักกอล์ฟหญิงค่ะ วันนี้วันศุกร์นักกอล์ฟหญิงสามารถตีกอล์ฟได้ตลอดเนี่ยค่ะ ก็จะมีนักกอล์ฟตีอยู่ที่สนามกอล์ฟนะคะ อันนี้เราเห็นสองคนค่ะ นี่ค่ะ สมัยที่เราเข้ามาในอเมริกาใหม่ๆ เราก็ฝึกตีกอล์ฟกับสามีนะคะ แต่เนื่องจากว่าเรามีปัญหาที่ไหล่อะค่ะ เราเคยไปทดลองสวิงกอล์ฟแล้วไหล่มีปัญหาจนถึงกับขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลเราก็เลยเลิกตีกอล์ฟค่ะ นี่มีสองคนนะคะ ที่เราแอบถ่ายเขาอยู่ ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีนักกอล์ฟมาตีตรงหลุมสิบห้าข้างบ้านเรานะคะ อันนี้เราถ่ายจากในบ้านนะคะ เพราะเราไม่อยากให้เขาเห็นว่าเราแอบถ่ายเขานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีประมาณสามคนนะคะ ที่อยู่ที่หลุมที่สิบห้านะคะ อันนี้เขาก็เล่นเสร็จแล้วเขาก็จะไปหลุมต่อไปค่ะ นะคะ นี่เราถ่ายจากในบ้านเรา แล้วก็ นะคะ ข้างหน้านะคะที่เห็นอยู่ รู้สึกว่าตอนนี้จะมีฝนตกพรำๆนะคะ เห็นมีนักกอล์ฟนะคะ กางร่มอยู่ อันนั้นคือหลุมที่สิบสามค่ะ อันนี้ก็คือจะมีเล่นอยู่นะคะ หลุมที่สิบสาม ปกติเราก็ไม่ค่อยได้ออกไปดูเขาเล่นกันเท่าไหร่หรอกนะคะ ส่วนมากเราก็จะแอบถ่าย <laughs> อยู่ในบ้านแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ซูม ซูมภาพเอานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศสนามกอล์ฟวันนี้นะคะ ค่ะ อันนี้กวนสามีเราค่ะ สามีเราและเพื่อนๆอีกกี่คนนะ สี่คนค่ะ ทั้งหมดกวนตีกอล์ฟเขา เขาไม่เห็นนะคะ ว่าเราแอบถ่ายเขาอยู่เนี่ยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สนามค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือสามีเราค่ะ